กลับมาแล้วทุกคน เผ็ดมาก เหงื่อ นี่ครับหน้าตาเส้นก็จะประมาณนี้นะครับ เผ็ดจัดไม่ไหว ไม่ไหวว่ะ เผ็ดโคตรอ่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับทุกคนอยู่กับผมช่อง BYL Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมากินมาม่าเผ็ดของมาเลเซียนะครับที่มีความเผ็ดสูงถึง 2,200,000 สโควิลนะครับหรือเทียบกับพริกก็เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับและมาม่าที่ผมจะมากินวันนี้นะครับก็คือมาม่า Carolina Reaper นะครับก็คือถ้ากินอันเดียวก็เท่ากับ 2,200,000 สโควิลใช่ไหมครับแต่ผมรู้สึกว่ามันยังธรรมดาไปแล้วก็รู้สึกว่ามันน้อยไปหรือเปล่ามันก็แบบปกติป่ะมันก็ไม่แปลกใหม่ใช่ไหม วันนี้นะครับผมจะมากิน 2 อันผสมกันเลยก็จะเท่ากับ 4,400,000 สโควิลนะครับที่สำคัญนะครับ ใครที่เข้ามาดูนะครับที่เป็นเด็กๆหรือว่าน้องๆนะครับก็อย่าทำตามนะครับไม่ควรทำตามนะครับคืออันนี้ดูเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะครับคือผมก็อยากจะลองอะไรใหม่ๆครับทุกคนดูผมก็พอแล้วไม่ต้องไปกินตามหรอกมันเป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับรับประทานอย่างระมัดระวังนะครับก็ถ้าปรุงก็ค่อยๆชิมแล้วก็ค่อยๆกินดีกว่าครับไม่ต้องทำอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมทำเสร็จเลยแล้วกันนะครับ Let's go
A few moments later.
นี่เราก็กลับมากันแล้วนะครับจากที่ผมได้อินเสิร์ตไปเมื่อสักครู่นี้นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบสีชมพูสีชมพูหน่อยครับ ทุกคนพร้อมหรือยังครับเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะมีความเผ็ดแค่ไหนครับ คนเผ็ดเผ็ดจัด นี่ครับทุกคน เผ็ดมาก เผ็ดมาก ไม่ไหววะ เผ็ดทรมานมากทุกคนดูปากผมดิ โคตรเผ็ด โอ้โห เผ็ดมาก ทุกคนครับเผ็ดมากเผ็ดมากนี่ครับ4,400,000 สโควิล เผ็ดมากเผ็ดสมชื่อ จากที่แบบต้นคลิปไม่มี energy ตอนนี้ตื่นเลย ดูปากดูปาก ดูปากนะชานะคะ อ๋อหลุดอีกแล้วแม่ง เดี๋ยวผมจะกินต่ออีกโอ้โหทุกคนดูเหงื่อ เผ็ดแค่ไหนอะ ทุกคนดูเหงื่อเผ็ดจัด 4,400,000 สโควิลทำเรื่อง เหงื่อแตก ไข่ โอ้ยหลุดอีกแล้ว กลับมาแล้วทุกคน เผ็ดมาก เหงื่อ เดี๋ยวผม จะกินต่ออีกนิดนึงแล้วก็ ปิดคลิปเลยแล้วกันครับเผ็ดจัดไม่ไหว แต่งต่อ ไม่ไหวว่ะ เผ็ดโคตรอ่ะ เหงื่อแตกร้อนจัดอ่ะ เผ็ดจัดเลย ครับทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคลิปกินมาม่าเผ็ดก็ผม confirm เลยครับว่าเผ็ดจริง วันนี้ผมก็มาพิสูจน์ให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับแม่งเผ็ดจริงขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูนะครับถ้าเข้ามาดูแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคุณภาพคลิปอาจจะยังไม่ดีมาก ฉากหลังก็หลุด <coughs> ฉากหลังก็หลุด ทุกคนคนไหนอยาก support อยากสนับสนุนผมก็มีอะไรก็แนะนำหรือว่าคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูถ้าเพื่อนคนไหนมีคอนเทนต์แนะนำก็เม้นที่ใต้คลิปได้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย